พ่อแม่เสพสังวาสกันนี่ทุกอนูนี่ประกอบด้วยความรักเซลล์เม็ดหนึ่งนี่จะประกอบด้วยความรักของพ่อแม่และความเรานี่กลมเกลียวกัน มนุษย์จึงต้องการคนกอดคนจับมือคนพูดดีๆคนหอมแก้มคนจูบเราเพราะทุกเซลล์มันต้องการ ทุกอนูของร่างกายพวกท่านต้องการการสัมผัสต้องการความรัก พวกท่านไม่เคยเห็นมันเลย พวกท่านก็เลยหนีมัน พอไม่มีกามอยู่ในใจใจก็เป็นอิสระ บ่อายไผ ไม่อายฟ้าดินไม่อายเทวดาไม่อายผู้คน ผู้หญิงสวยก็ไม่อาย ผู้ชายหล่อก็ไม่อาย เพราะ เราเห็นว่าเขากับเราอันเดียวกัน กามนั้นก็จะค่อยๆสลายออกสลายออกสลายออก มันสงบแล้วครับของมันเองเนี่ยทีเนี้ย เซยเตยเว้ย สีงามก็เซยสีผู้ให้ก็เซย มันหนีไม่ได้นี่คือสัญชาตญาณของสัตว์ น้อยหล่อจังเลยเจ้าค่ะชอบนะเจ้าค่ะแต่ไปด้วยไม่ได้เจ้าค่ะ เลิกกันวันนี้นะเจ้าค่ะขายปัดเลยนั่นน่ะ มันไม่หนีไงหนีไปไหนล่ะ อาตมาไม่ได้บอกให้ไปบอกรักใครนะ ยอมรับในใจแล้วก็จบมันก็แค่นั้นเอง